ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิตามินตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Veronica by medileen นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เป็นวิตามินที่เรียกว่ารวมส่วนผสมทุกอย่างที่มีประโยชน์และได้รับงานวิจัยจากอเมริกานะคะ รวมอยู่ในซองนี้แล้ว และส่วนผสมเนี่ยยังเป็นออร์แกนิกอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยผลิตในเมืองไทย แต่ว่า ingredient ทั้งหมดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์จากไร่ออร์แกนิกเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมทั้งหมด 15 รายการเท่ากับว่าถ้าเกิดจะกินวิตามินให้ได้คุณค่าเท่ากับซองนี้ต้องกินถึง 15 เม็ดแต่ว่าส่งซองนี้ซองเดียวนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรับวิตามินได้อย่างเต็มที่และไม่ต้องทานวิตามินอื่นเสริมเลยนะคะ ไม่ต้องทานคู่วิตามินซีหรือไม่ต้องทานคู่อะไรทั้งนั้น เพราะว่าส่วนผสมในนี้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะ ว่าให้ประโยชน์กับผิวทุกๆได้ไม่ว่าจะเนียนนุ่มริ้วรอยความขาวความใสนะคะ ทั้งหมดรวมอยู่ในนี้แล้ว หรือแม้กระทั่งลดการอักเสบของสิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยยอดขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 1 ปี 3 เดือนนะคะ ขายได้ถึง 210,000 กล่องเลยนะคะ แล้วก็รีวิวเนี่ยเป็นพันๆรีวิวเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนคนที่คล้ำเนี่ยกลายเป็นขาวได้เลยนะคะ มาบอกผลลัพธ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไง 7 วันแรกที่ทานนะคะ รับรองว่าตื่นมาเราจะเห็นเลยว่าหน้าเราใสก่อนจะเห็นหน้าก่อนผิวตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย 14 วันผิวจะเริ่มใสออกแดดจะเห็นชัดแล้วว่าตัวเราเนี่ยเปล่งประกายกว่าคนอื่นที่ไม่ได้ทานนะคะ หลังจากนั้นหมด 1 กล่องเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าผิวเนี่ยใสขึ้นแถมวิตามินตัวนี้เรายังใช้กลไกย่อยในพิเศษนะคะ ที่ทนต่อการย่อยในกระเพาะอาหารนะคะทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะดูดซึมวิตามินได้หมดเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวคล้ำเสียขาลายหรือว่าแม้กระทั่งสิวที่หน้าแดงๆอักเสบอะไรตรงนี้ลดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันของสาวๆนะคะ ว่าการที่จะมีผิวสีผิวที่สม่ำเสมอทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือตัวนะคะ เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะ เราต้องทาครีมหน้ากับครีมตัวให้มันเป็นชนิดเดียวกัน แต่ว่าถ้าทานวิตามินซองนี้นะคะ เราจะได้สีผิวที่เสมอกันทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ เสมอกันค่ะ อันนี้ไม่มีการทาบีบีครีมหรืออะไรเลยนะคะ แล้วก็วิตามินตัวนี้นะคะปราศจากกลูต้าและคอลลาเจนนะคะ และไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกายแน่นอน สามารถดูดซึมได้หมดเห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะ รีบไปหาซื้อกันเลยนะคะ